เลือกที่จะเที่ยวเมืองเล็กๆเดินทางลำบากแทนที่จะเป็นเมืองใหญ่ๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็เพราะบรรยากาศดี ธรรมชาติดี รถไม่ติด แล้วก็หาของกินง่าย ค่าครองชีพต่ำ ของถูก แล้วก็คนเป็นมิตร น่ารัก เป็นกันเอง ได้ผจญภัย ตื่นเต้นด้วย และได้ประสบการณ์ในการขึ้นรถขนส่งของบ้านเขา ได้เห็นมุมมองชีวิตของคนพื้นที่ ได้ดูศิลปะวัฒนธรรมของเขา ภูมิศาสตร์บ้านเขา เห็นก้นเจ้าของร้านด้วย อันนี้จริง คนในพื้นที่เนี่ย มีน้ำใจเราสัมผัสได้ว่าเขาให้จากใจจริง และเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน แถมได้ชิมอาหารพื้นเมืองของคนชาตินั้นๆด้วย เป็นไงคะ เยอะไหม ตามไปดูกัน เริ่มต้นด้วยของกินก่อนเลย ราคาไม่แพง ของข้างทาง อร่อย เพราะว่าเหนื่อย ขับรถมาเหนื่อย อันนี้อร่อยมากนะคะ ที่เวียดนาม เป็นกะปิ น้ำจิ้มเป็นกะปิ อันนี้เป็นตลาดของ อ่า ขายผลไม้ที่เวียดนาม อันนี้คือร้านข้างทางเลย อร่อยจริง อันนี้เป็นที่มองโกเลีย จะเป็นอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่เวียดนาม อันนี้ที่ไต้หวันค่ะ อร่อย ผู้คนเป็นมิตร คนนี้เป็นคนที่เดินอยู่ริมถนนนะคะ ขอถ่าย อันนี้ อันนี้จากญี่ปุ่น เป็นเจ้าของบาร์อยู่ที่ญี่ปุ่น อันนี้แก๊งที่ไปเจอที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่ใน Facebook อันนี้ก็พอไปเจอกินกัน ไปกินข้าวด้วยกัน ไปกินอยู่ร้านเดียวกัน เราก็เลยชวนกันไป อันนี้เด็กที่มองโกเลียเป็นลูกเจ้าของเกอนะคะ น่ารักมากๆเลย คือเขาอาหารก็แชร์กัน ก็คือเขาทำอาหารให้กินด้วย อันนี้ลูกของเจ้าของไหม น้องผู้หญิงน่ารักที่สุดเลย friendly มากๆเลยค่ะ อันนี้ผู้หญิงน้องผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือช่วย เพราะตอนนั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์ คือมอเตอร์ไซค์ขับทางไกลอะค่ะ แล้วก็น้ำมันเครื่องไม่มีเลย แล้วน้องพูดภาษาอังกฤษได้ น้องขับนำจากแถวบ้านนะคะ ไกลมาก หลายกิโลมาก ขับมาพามาร้าน แล้วก็ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คอะไรเรียบร้อย แล้วก็น้องเขาก็กลับแบบน่ารักมากเลย เป็นมิตร แล้วทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะคะ อันนี้เจ้าของร้านที่เวียดนามที่ไปนั่งทานอาหาร ความตื่นเต้นก็คือขับรถระยะยาว แล้วก็เป็นถนนที่เป็นชนบทแบบเล็กๆอะนะคะ แล้วมันก็อยู่ในระหว่างไหล่เขา อันนี้คือ border ของระหว่างเวียดนามกับจีน อันนี้เป็นอุโมงค์ แล้วคือมีน้ำตกเนี่ยค่ะ ตอนที่ขับผ่านนะคะ น้ำมันก็จะมีเต็มเลยในอุโมงค์ อันนี้เป็นทางที่ระหว่างทางเป็นทางลูกรัง อันนี้ทางตอนมันเป็นทางที่ไต้หวันระหว่างขากลับ แล้วขับไปอะค่ะ ถนนปิด เพราะว่าถนนมันขาดไปไม่เส้นทางตรงนี้เหมือนกันเป็นทางอุโมงค์มืด แล้วก็กลัวกลับไม่ทัน แล้วก็ตื่นเต้นมากที่ไปเจออูฐมองโกเลียหลายอัตรามากเลยค่ะ น่ารักมาก นี่เจ้าของเกอร์ค่ะ พาไปขี่ม้า หันมาถามว่าโอเคไหม ตอบว่าโอเค แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือปวดเมื่อยไปหมดแล้วค่ะ อยากจะกลับบ้านแล้ว
Okay.
Good. มาดูประสบการณ์ใหม่กัน อันนี้ที่เห็นอยู่บนเกอร์นะคะ คือกระดาษ กระดาษทิชชู่เปียก พอดึงออกมาปุ๊บแข็งปั๊บเลย ช่วงที่ไปคืออากาศติดลบนะคะ ติดลบ ห้าถึงสิบ องศา อีกประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม คือขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วน เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูเสร็จแล้วอยากไปเที่ยวกันเลยใช่ไหม รอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเที่ยวกัน